อ่ากลับมาอีกครั้งครับผม ซึ่งตอนนี้จะเทศกาลวันเด็กแห่งชาติหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งตอนนี้กิจกรรมในเกม Identity V ก็ ล้วนแต่แบบว่าไงอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับ
เอี่ยง โอ้ มาต้องมาคุยน้ำเลย
ทุกครั้งที่เราทำเราจะทำเป็น อี พี นะครับผม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าหากแบบว่าไม่ได้คุยนะจ๊ะ อ่า The List Taker มาครับ ซึ่งน่าจะเป็นคนดังใน YouTuber หรือเปล่าครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันได้เลยครับ
เฮ้ยมึงเดี๋ยววะ
น้องน็อตไม่ว่างนะครับผม น้องน็อตเขาไปกินมาม่า
กิน
ถ้าเกิดอะไรยังไง
อ้วน
ถ้าเคลียร์ออกเดี๋ยวผมบอกก็ไม่เป็นไรนะครับ
มันดึกแล้ว
เพราะว่าจะต้องไปนอนแล้วล่ะครับผม <coughs> โอเค ไป อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับพี่เคียว ขอเล่นรอบสุดท้ายพอพอเดี๋ยวต้องไปนอนแล้ว
ซาใช่ไหม
หนึ่งแปดเก้าสามห้าเจ็ดแนน เอ้ย ระวังระวัง อันนี้ก็จะเป็นโหมดแมชนะครับ โอ้โห พี่เคียวเปิด skin ใหม่คุณหมอเลยเหรอนี่ ว้าว มีไรครับกูยังรู้ อ่านาอีฟก็ได้ เอ่อ The List Taker ตัวนักสำรวจหรือเปล่าครับ เพราะถ้าจะไม่ผิด แนนนักของของผมใช้คุณหมอเหมือนเดิม เพราะทุกครั้งที่เราเล่นต้องใช้คุณหมอเสมอ
รอใครอ่ะ
ฮะ
รอใครอ่ะ
แตะปุ่มนี้ในการตั้งค่าเพื่อหนีอย่างรวดเร็ว นี่คือข้อมูลทั่วไปสำหรับเกม Identity V เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว ขอทำเป็นคลิปสุดท้ายแล้วกัน และด่านนี้มีชื่อว่า ความทรงจำของลีโอ เขาไม่นึกมาก่อนเลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นหิมะโปรยปลาย เฮ้ย อ๋อ ตั้งใจต่อหัด อ๋อ ผมบอกตั้งใจต่อหัด รับทราบครับผม อะไรกันนึกว่าตาแดงฆาตกรไม่ใช่เลย ไอพี่กิตอีวาเกมเมอร์ก็มาเหรอนี่ อะไรเนี่ย เอ้ย มีเครื่องปั่นไฟ ไอ้ใครอ่ะ สวัสดีครับ นักสำรวจ The Least Taken อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยเนาะ มาถอดรหัสกันหน่อยเร็ว วันนี้เล่นได้เล่นกับคนดังถึงสองคนนะครับผม โอเค น่าจะชาวต่างชาติหนึ่งคนนะ ถ้าจะไม่ผิด เพราะเพราะว่าเขาคอมเมนต์ใน live streaming ของพี่เคียวเป็นภาษาอังกฤษ อืม ฆาตกรคือตัว ไป สีเครื่องฐานล็อกไม่เปิด ไม่ปรากฏสักที รบกวนอย่าข้ามสิ่งกีดขวางนะ เพราะมันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างรวดเร็ว อืม เครื่องปั่นอันนี้อ่ะเอ๋ยเก้าอี้อีกโอ้ยตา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 ย ฆาตกรตัวอะไรอ่ะพี่เคียว อ๋อ นึกว่าข้างหลังไม่ใช่ เกอิชาครับผมฆาตกรเกชาฆาตกรตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือพุ่งมาหาเราอย่างรวดเร็วโดยที่เรานั้นไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ้ยช็อตอีก นี่ยังช็อตไม่พอนะ ไม่รู้ท่านจะบังกำบังให้เราหรือไม่ อ่ะเขามีเป้าหมายมาว่าให้ฟาด โอ้ย ช็อตตลอดอ่ะ แต่ว่าทำให้ผู้ล่ามึนงงด้วยแผงไม้ที่เราต้องฟาดครั้งหนึ่ง แล้วก็ชนะหรือเสมอในเกมนี้ พี่เคียวโดนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ได้ถ่วงเวลาผู้ล่าอยู่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตอนนั้นมีเพียงแค่เราในสองคนอ่าหลุมอยู่นี่ โอเค เห็นเจอหลุมแล้วนะครับผม ใครจะลงลงได้เลยนะครับ ประตูก็อยู่นู่น ประตูกับหลุมอยู่ใกล้กันหน่อย ซึ่งน่าจะอยู่ส่วนไหนส่วนหนึ่งของประตูก็เป็นได้ อืมนักสำรวจก็มา ใครอ่ะ แอปเป็นกองทัพ สวัสดีหนึ่งแปดเก้าห้าหนึ่งแปดเก้าสามห้าเจ็ดแนน ก็ถึงเพลงสายในหัวใจของพี่ก้องห้วยไร่เลยห้วยไร่เลยนะครับ โอ้โหถอนเร็วโอ้โห ไอ้พี่ พ่อนะฆาตกรมา เอาใคร แอด แอด พี่เกชาเอาผมครับพี่สี พี่สีก่อนจะมาตีผมมีใบอนุญาตหรือยัง ชะมอยชะไม้ชายตาวา โดนแล้วจ้า เกชาโหดนะขอระวังหน่อยต้องระวังหน่อยนะเกชาต้องระวังหน่อยนะครับพี่เคียว เฮ้ยใครอะนักสำรวจนักสำรวจเขาน่าจะเก่ง เก่งกาจเหนือใครด้วย แล้วก็ถึงเก้าอี้แล้วด้วย ต้องระวังนิดนึงเกชามันเฝ้านะ ของเรา ของเรายังไม่ชำนาญมากนักอ้าวเขาน่าจะรออยู่ไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ขึ้น ไปไหนข้างหลัง ระวังข้างหลัง โดนอีกแล้ว เดี๋ยวข้างหลัง ข้างหลังครับข้างหลังเฮ้ยนักสำรวจโดน ซึ่งตอนนี้พี่เคียวกำลังปั่นค่าไฟอยู่ แล้วเครื่องปั่นก็อยู่นู่น เฮ้ยประตูอยู่นู่นไม่มีอะดรีนาลีนด้วยสิ
ไม่ตายไป
เออพี่พี่เคียวอะดรีนาลีนผมไม่มีใครก็ได้มาช่วยสักคนหน่อยสิ
ไอ้หลานนี่หนูเลยสวนแต่มัน
เฮ้ย เงา
บ่อยู่หลานมันหลง
เงาใครอะนักสำรวจเหรอ
อยู่บ้านสวน
โอ้ยเกชายังจะเฝ้าอยู่อีกไหม เอออยาอยาตาแดงอยาอยาตาแดงอยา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 เลยอยาอยาอยาตาแดงครับผมตาแดงตาแดง มาเลยเหรอ เออเออไหนไหนก็ได้ไหน กูโดนอีกผมโดนอีกแล้วไปก่อนก่อนเลยคุณไปก่อนไม่ต้องช่วยผม พี่เคียวต้องตามผมแล้วผมตายแน่นอน ปล่อยผมอ่ะให้ผมตายแล้วกันกันแล้วกันครับ ไปคนแรก พวกคุณรีบไปกันก่อนเลย แลกชีวิตผมไว้แล้วกันเอานักสำรวจโดน
เลยบ่บ่แค่บ่บ่บ่
อ่าคะแนนโอ้โหก็เยอะอยู่นะปะขอสังเกตการหน่อยโดลิกส์
ว่ามันเกิด
อ้าวโดนออกอ่ะโดนออกซะอย่างนั้น แล้วสังเกตไหมว่าฆาตกรตัวเนี้ยยังตาแดงฉาไม่เลิก
หนึ่งสอง
เดี๋ยวสักพักตาจะหายไปในอีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มิเนวาอาจจะมีพลังงานบางอย่างตามแอบแฝงผู้รอดชีวิตอยู่ก็เป็นได้ ส่วนพี่เคียวก็น่าจะเฮ้ย รีบไปแล้ว รีบหนีรีบหนีเร็ว โหพี่สี ก่อนจะมาที่นี่มีใบอนุญาตหรือยังครับ ถ้ามีแล้วขอยื่นมาให้ดูหน่อยอ้าวนักสำรวจโดน นักสำรวจน่าจะต้องหนีก่อนให้ได้เร็วที่สุดนะจ๊ะ รีบไปเร็ว พี่เคียวหนีแล้ว อันหนึ่งสองสามหนึ่งแปดเก้าสามห้าเจ็ดแน่ล่ะ
มันได้ประมาณ
ผมรอยิงครับ
ตัวสี่พัน
เขาอยู่ไหน เขาน่าจะ นี่ฮะตรงนี้เลยนี่ ยิงฆาตกรแล้วก็ ก็ไปช่วยเพื่อนซะ ซึ่งตอนนี้ฆาตกรตาน่าจะหายแดงไปแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด รีบไป ตาหายแล้วครับ พี่มาแล้วออกเลย ไม่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วรีบหนี รู้สึกว่ามันมืดมันใกล้เกินไป ตายซะโอ้โหแล้วปืนก็เพิ่งมายิง แต่เพิ่งมายิงปืนเนี่ยนะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ที่เจอคนดังถึงสองคนนะครับก็ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ลงนะครับ สำหรับวันนี้ผม Non Underscore K Channel ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ